เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนนะเนี่ยนี่นี่ตายนะ
เฮ้ยเอ้ยกูจะตายแล้วด้วย
ไปเลยลิกะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมหืมหืมหืม
เฮ้ย
หืมหืมหืม
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกดหนึ่งเลยกด
เอ้ยเอาเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอายืนนิ่ง เอาเอาโง่อีก
โอ้ตัวยี่นี่โคตรปัญญาอ่อนอ่ะ
อ๋อโง่นะโง่
โอ้โอ้ โอ้วิ่ง
ไออันนี้อะไรอ่ะ
วิ่ง เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย ปุ้มเอา
เอาเอาขับกิน
เป็น skill เลยเหรอ
ทำไมตัวกูไม่ตายวะตายสักทีดิเฮียมันมีตายไหมเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อตายละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อันไหนดีสุดอ่ะ
ยืนช้ายืนยืนโง่ไม่รู้ไม่รู้เพิ่งเคยเล่น
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนนะเนี่ยนี่นี่ตายนะ
เฮ้ยเอ้ยกูจะตายแล้วด้วยเฮ้ย อะไรอะไร
เฮ้ยมาเฟียต้องตายแล้วเพื่อน โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน
ต้องตายอ่ะต้องตาย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เฮียนี่ใคร
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูโดนจับทุ่มเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเฟียตายเหรอเพื่อน
เฮ้ยมัน
เฮ้ยไอ้ไอ้ที่นี่
ไงสิวะ
ทำไมนักกระจอกอย่างงี้วะมาเฟีย
นะ
เฮีย
รู้จักเล่นตามสคริปต์ปะ
ไอ้อีกใครนี่มันยืนรอร้านมันโง่ โอ้ยเหี้ยจับทุ่มอีกแล้วมันดูเลือดยังไงวะ
ขวาบนไงซัน
มีหิวเลือดปะ
ไม่มี
โอ้ย
จับมันทุ่มแล้วกูจับมันทุ่ม
บอกไง
ปมมือดิปมมือดิ
เอาลืมเปลี่ยนตัวต้องตายก่อน
เฮ้ย
อุ้ยภูมิมันรู้จักคำบงคอมโบว่ะ
เอาแล้วไม่ทุ่มกูเฉยเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยมาเฟียตายเหรอเพื่อน
ไม่ตาย
โอ้ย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 กูจะตายกูจะตาย
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะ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  อย่ามายุ่งกับกู กูหนีเลย
เฮ้ยมาเฟีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่กูไอ้เหี้ย
ยีนี่ ยีนี่โลเหมือนกัน
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยีนี่โลเหมือนกันไง
ไอ้เหี้ยนี่มันเป็นกูแล้ว กูจะตายแล้วไอ้เหี้ยกูหมุนหน้าหนีด้วยไอ้เหี้ย
เกี่ยวเอ้ยบังทำไมวะ กูจะเล็งอีกหน่วยหนึ่ง
มานี่กูกิ้ง
โอ้โห โอ้
เฮ้ยมาเฟียไม่หมดเรื่องไม่หมดสักทีวะ
โอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าประกบซ้ายขวาดิ
แย่แล้วมาเฟียจะหนีไปไหน
เอ้ยแย่แล้วเอ้ยแย่เลยโอ้ย
เดี๋ยวเฮียทุ่มก่อน
เออ มาเลยมาเลยตีเลยตีเลย
เฮ้ย
โอ้ยแย่แล้ว
โอ๊ยโอ๊ยตายตายตาย กูหาตัวอื่นเล่นดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกดผิดเอาไอ้เหี้ยไปกดจอยแรงเหี้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
หนีเลยเหรอ
เฮ้ย หลอกหลอกหลอกล่อหลอกล่อ
เอ้ย
หลอกล้อ
เอากูกลับไปเอากูกลับไปเออเอากูกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฮ้ยกูนี่ดีกว่าไหนจะกากขนาดนั้นเลยเหรอวะไหนดูดิเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยตบมือว่ะ ไอเฟียตบมือไอ้นั้น
เฮ้ยอันนี้น่าจะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยระยะมันกว้างอ่ะ เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย ลากควายลากควาย
โอ้ย
ไอ้เอ้ยไอ้ตุ้มใส่กูด้วยไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตบมือตบมือเฮ้ยมีปืนด้วยเหรอ
เอา
ไอ้แต่มีปืนน่ะ
โอ้ย
กูยิงปืน
ทำไมเล่นยากจังวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตบมือตบมือ
เอาเอาเอา
ไม่เอา ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
นี่ไง
ไอ้ไอ้ซันมันมีปืนได้ไงวะ
เฮ้ยเอากูหนีออกกูออกเนี่ยเอากูออกมาดิ
กูมีตบมือนะกูมีตบมือนะ
สักคนดิเปิดดิอย่ากลัวดิ
กูมีตบมือนะ ได้ได้มาดิมาดิ
นั่นไงไอ้ตบกูมา มันหนีที่อะไรกับกูไอ้สัส
โอ้ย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  เดี๋ยวมึงเจอกูซูเพก
โอ้ย
เฮ้ย
ไอ้ตัวกูมันกลางอาณาเขตไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้
ที่มันไม่มีมันไม่มีสังเวชที่ไม่มี
โอ้
เจอกูอีนี่
ของกู
หวย
โอ้
สวย
เฮ้ยภูมิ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 ตุยเย่แล้ว
โอ้ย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 
โอ้ยสลับตัวพอดีโอ้ย
เฮ้ยมาเพียมาเพีย นิดนึงเพื่อนนิดนึง
นิดนึงอะไร
เอ้ยเอ้ยซันอยากโดนเหรอ
กลัวมันได้แล้ววะ
เฮ้ย
โอ้ มีมีกลางอาณาเขตปะ
เออมัน
ไม่ได้
หยิบมีดเล็กออกมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยาอยาอยา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็ว
ไปเลยลิกะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทันไอ้ทัน
เฮ้ยลิกะลิกะ โอ้ยลิกะเอ้ยมึงให้ลิกะกูสู้มึง
เฮ้ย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 อาจารย์ไปไหนอาจารย์ไปไหนเฮ้ยโดนกูเดินเดินเข้าไปชนทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยอ่อน
ตัวเรียบร้อย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะคัตซีนเหรอ
ต้องกูแทงคอหอย
อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยนี่กัด
เอ้ย
โดนกูจับกูโดน
เฮ้ย เฮ้ยมาเฟียแม่งล้า
เฮ้ยเฮ้ยยีนี่อะไรเนี่ยยีนี่อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยกูตายเอ้า
แบ็คแฟตแบ็คแฟต
แบ็คแฟดไงแบ็คแฟดไง
เฮ้ย
โอ้ย
ยิงแม่งเลยโอ้ย
ของกู ปากกายทมิน
เฮ้ยเฮ้ยหนี หนีเลยหนี เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเชี่ยทำไมมันสั้นจังวะ
กระโดด เฮ้ยเฮ้ย
ปากกายทมินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันกระโดดเข้าหัวเลย
ปากกาย ปากกายทมิน เฮ้ยกูว่าไอ้ซันเก็บเกินเกรดแล้วกูว่ามันเก็บเกินเกรดแล้ว
เกี่ยวเกินเจ็ดที่อะไร มันยังเหลือประมาณสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเอ้ย คอมโบคอมจอย
เฮ้ย
ปากกายทมินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทำไมคุณแกตายนี่
อืม
เฮ้ยกูเกรดกูเต็มแล้วเกรดกูเต็มแล้ว
กูว่ามัน เอ้ยเอ้ยมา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 สามมุมเหรอ
มา สามมุมเลยยืนสามมุมเลยเพื่อน
เออกดกดกดพร้อมกันไหมกดพร้อมกัน
เอาตัวจี
ใครนับอ่ะ นับเลย
สาม สอง หนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หัวใจ
หัวใจหัวใจหาย
เห็นคำว่าสี่ว่าโดเมนอะนับนับใหม่
เออเห็น สาม
นับ
สอง หนึ่ง
อะไรวะ
อีสันไม่กด เอาเฮ้ยเฮ้ยกดผิด
S A A W W A S W D S W W
ใครได้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โอ้
อ่ะเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย ไถ่เกียนเลย
เฮ้ยซัน เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยไอซันไอซันมันมาเงียบ
ตายเลย <laughs> ตายเลย
ตายเลย